นี่นะครับ เอฟเฟกต์การว่ายน้ำ ไปดูใต้น้ำอีก ก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับ สวัสดีชาว Mini World ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำทริกเกอร์เอฟเฟกต์ว่ายน้ำนะครับ ซึ่งจะทำให้การว่ายน้ำของเรานี้สมจริงมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สร้างทริกเกอร์หนึ่งมานะครับ เหตุการณ์คือผู้เล่น เคลื่อนที่ จากนั้นใส่เงื่อนไขด้วยนะครับ มาที่บล็อก ประเภทบล็อกที่กำหนดตำแหน่ง เลือกประเภทบล็อกคลังโมเดล บล็อกของเหลวเป็นน้ำนิ่งนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเมื่อเราว่ายน้ำ การกระทำมาที่เอฟเฟกต์เล่นเอฟเฟกต์ต่อผู้เล่น มาที่ประเภทเอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์นะครับ เลือกอนุภาค แปด นะครับ ขนาดคือ สอง แล้วแต่นะครับว่าใครชอบแบบไหน จากนั้นทริกเกอร์ที่สองนะครับ ให้คัดลอกทริกเกอร์ที่หนึ่งมานะครับ คัดลอกทริกเกอร์ที่หนึ่งมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นทริกเกอร์ที่สอง ให้เราเปลี่ยนเงื่อนไขน้ำนิ่งจากใช่เป็นไม่นะครับ จากใช่เป็นไม่ใช่ จากนั้นการกระทำตัวนี้ลบออกนะครับ เพิ่มใหม่ มาที่ เอฟเฟกต์ ลบ เอฟเฟกต์ของผู้เล่น เราก็เลือก เอฟเฟกต์เดิมที่เราใส่นะครับ ก็คืออนุภาค แปด อันนี้ก็คือลบนะครับ เมื่อเราอยู่บนพื้นให้มันลบออก เมื่อเราอยู่ใต้น้ำให้มันแสดง เอฟเฟกต์นะครับ อ่าต่อไป เอฟเฟกต์เสริมนะครับ ทริกเกอร์ที่สาม ใส่เหตุการณ์เป็นเมื่อผู้เล่นกดปุ่มค้างไว้ เราก็เลือกปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มกระโดดนะครับ จากนั้นเงื่อนไขมาที่บล็อก ประเภทบล็อกที่กำหนดตำแหน่ง ตรงนี้เราเลือกคลังฟังก์ชัน ผู้เล่น ตำแหน่งของผู้เล่น คือคลังโมเดล บล็อกของเหลว น้ำนิ่ง เฉพาะแค่ตอนเราว่ายน้ำนะครับ เพิ่มการกระทำเอฟเฟกต์เล่นเอฟเฟกต์ต่อผู้เล่น เลือกเอฟเฟกต์นะครับ ให้เลือกสิ่งแวดล้อม สิบ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่วนซ้ำนะครับ ขนาดคือ สอง โอเค เดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ เราทำตามนี้เสร็จแล้ว ไปเลยนะครับ เมื่อเรากดปุ่มกระโดดค้างไว้เมื่อเราอยู่ในน้ำนะครับ มันจะทำให้เรามีฟองน้ำแบบนี้นะครับ เป็นละอองน้ำแล้วก็ฟองน้ำขึ้นมานะครับ และเมื่อเราว่ายน้ำใต้น้ำนะครับ ก็จะมีฟองน้ำอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับโผล่ออกมา เหมือนว่าเรากำลังหายใจนะครับ หายใจออก แล้วเมื่อเราจะว่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์น้ำนะครับ แบบนี้ หรือว่าจะเป็นการว่ายตรงผิวน้ำนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนน้ำกระจายขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อเราขึ้นบกนะครับ ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ กดกระโดดค้างไว้ก็ไม่มี กดเดินก็จะไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบทริกเกอร์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Mini World ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อยากให้พี่อาร์ตสอนทำทริกเกอร์อะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเค วันนี้พี่อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Mini World เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย